สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ช่างไหนหนอปั้น สาธุเด้อหลวงพ่อ ชาวเน็ตกลั้นขำ แห่ถามหลวงพ่อพระปางอะไร เผลอหัวเราะจะบาปไหม สาธุเด้อหลวงพ่อ ชาวเน็ตกลั้นขำ แห่ถามหลวงพ่อปางอะไร มีรูปร่างผิดสรีระ ช่วงท้องค่อนข้างนูน ชาวเน็ตบางคน เผลอหัวเราะ ถามจะบาปไหม ยอดวิวพุ่ง 2 ล้าน เมื่อวันที่ 12 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้ใช้ TikTok บัญชีชื่อ บอย บุญยสิทธิ์ แชร์คลิปวิดีโอรูปปั้นพระพุทธรูป และยักษ์ในวัดแห่งหนึ่ง โดยเจ้าของคลิปพูดว่า อันนี้ข้าเจ้าจะเรียกหลวงพ่ออะไรเนาะ พวกข้าผ่านมาก็ไม่เคยเห็น จะเป็นพระสังกัจจายหรือไม่นะ ช่างปั้นดี ปั้นงาม สาธุเด้อหลวงพ่อ โอ้ย อันนี้ก็ปั้นยักษ์ เหมือนยักษ์เด็กน้อย นี่นะ สาธุ สาธุ อันนี้ยักษ์ผู้ใหญ่ พี่น้อง พวกเจ้าว่าหลวงปู่อะไรนี้ ช่างไหนหนอปั้น อยากเห็นหน้าแท้เนาะ ปั้นงามอยู่นะ โดยภายในคลิปปรากฏภาพพระพุทธรูปที่ยังปั้นไม่เสร็จ มีเรือนกายที่ค่อนข้างผิดสรีระ อกผายไหล่ผึ่ง บริเวณช่วงท้องค่อนข้างนูน อย่างไรก็ตาม ตรงฐานของพระพุทธรูปมีข้อความว่า หลวงพ่ออุปคุตโต อย่างไรก็ตาม ภายหลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ไป มีผู้เข้าชมแล้วกว่า 2.1 ล้านครั้ง และคอมเมนต์จำนวนมาก หลายคนขออภัยที่กลั้นขำไม่ได้จริงๆ พร้อมถามว่าจะบาปไหม หลายๆ คนยังอยากทราบพิกัดว่าอยู่วัดไหนด้วย โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น อาทิ หลวงพ่ออิ่มแน่ๆ ค่อยเผลอหัว ค่อยสิบาปบอ หัวกั้นสิบาปบอ สาธุเด้อหลวงพ่อ ปางกั้นขำ ปางฉันอิ่ม ถ้าสิถวายดีท็อกต้องติดต่อที่ไหนคะ ปางอุ้มท้อง พระขำกระจาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ